นะคะ Vlog วันหยุดหนึ่งวัน เริ่มเลย let's go
ไอเริ่มต้นของวันด้วยการโกโก้ไข่มุกนั่นเอง
ดื่ม
ต่อมาก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใส ทานรองท้องก่อนออกเดินทางค่ะ เดี๋ยวไอขอเวลาหม่ำๆสักครู่นะคะ
ค่ะตอนนี้ก็มาแวะเซเว่นค่ะ เซเว่นตุนเสบียงนะคะ หิวหรือยังไงจ๊ะ กินขนมอีกแล้วจ้า นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ลิปเจ้าหญิงราพันเซลมาค่ะ นี่มาแล้วค่ะเจ้าหญิงราพันเซลอิงฟ้า เพื่อ นี่
ลองใช้หน่อย
อืม ไม่เล็บมันเหรอ
ใช่ไงมันก็ต้องเป็นลิปมัน ขอดมกลิ่นหน่อย
อืมเรากินกินหอมกินหอม
อืมกลิ่นหอม
ความปลา
ต่อไปนะคะ เราก็จะขับรถไปที่เซ็นทรัลชลบุรีค่ะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีบ่นนู่นบ่นนี่ไปเรื่อยๆนะคะ ดูจากสีหน้าค่ะทุกคน <laughs> ในที่สุดก็มาถึงแล้วเซ็นทรัลชลบุรี ก่อนไปเดินห้างนะคะ เราก็ขอมาเติมหน้านะคะ ปัดแก้มหน่อยนึง เติมปาก สักนิดนึงนะอุ๊ยลิปติดฟันเช็ดหน่อย อ่าอุดที่ปัดแก้มหน่อยอ่าแล้วก็ซับหน้านะคะ หน้ามีความมัน
ตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลชลบุรีค่ะ
นี่มีชินจังด้วย
มาถึงนี่เลย
ในกล้องมันมีแต่เหมือนเหลือชินจังอย่างเดียว
แต่น้อยมากอ่ะ
หลังจากเดินได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็เข้าร้าน gift shop นั่นเองค่ะ
สติกเกอร์
เป็น
เลย
ดู
เฮ้ยมีกระเป๋าอิงฟ้ามีกระเป๋าดินสอชินจังด้วย น่ารักอ่ะ นี่ตรงนี้ก็มีพวงกุญแจชินจัง น่ารักอ่ะ กี่ซื้ออะไรมาบ้างคะ
เป็นกิฟต์ฮังเกียวดงน่ารักมาก
อะไรนะช่วยนะ
ฮังเกียวดง
ฮังเจดนดงไม่ใช่พี่ไอ้พูดผิด
ฮังเกียว ฮังเกียวดง
ฮังเกียวดง อ่ะ อีกอันนึง
แล้วก็อันนี้เป็นชินนามอน
อันนี้ชินามอนน่ารักขนปุดปุยทำไมหน้าเป็นขนปุดปุย
ไม่รู้
ติดเลยปะ
ยังไม่ติดยังไม่ติดมี
ยังไม่ติดยังไม่ติดค่ะเออไม่ติดบนหัวนะนะคะ
มีติดอยู่บนหัวนี่
นะคะ ก็ซื้อเสื้อผ้ามากางเกงสองตัวแล้วก็เสื้อหนึ่งตัวนะคะ หมดไปพันกว่าบาท ร้านแรกผ่านไป นะคะ เราก็จะเดินไปร้านโมชิโมชิ
โมชิ
โมชิ เพื่ออะไรอิงฟ้า
ปากกาไฮไลท์
ปากกาให้อะไรน่ารักอ่ะ
นี่ไงก็เป็นเป็นที่แบบคีบไว้สมุดจะได้
เป็นน่ารักกันเนาะ ปากกาไฮไลท์
อะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋า iPad แต่นี่น่าจะใส่ไม่ได้
เห็น
ต้องแบบไซส์ใหญ่กว่านี้ เนี่ย ตุยเอ๊ะ คืออะไรอะกระเป๋าเจ็ดสิบเก้าบาทเองอิงฟ้ากระเป๋ากลมๆเนี่ยใส่ตังค์ได้เลย จัด เป็นจุ่มป่ะ อันเนี้ย น่ารักดี สุ่มยัง
ไม่มันต้องมัน
มันสุ่มป่ะเนี่ย มันมี
ไม่มันมีให้เลือก
มันมีสี่แบบ
เออ
อ่ะสุ่มเอากล่องไหนอะ ไม่เลือกก็เหรอ ไม่เลือกเหรอ
เอากล่องนี้เลย
กล่องนี้ เอาไฮไลท์สีม่วง
เอาปากกาไฮไลท์สี
เราก็ได้ปอก ปากกา กับ กระเป๋า
เป๋า
ไปคิดตังมอนนี่ เลมอนนี่หรือเปล่า เป็นเต้าชิน ในในกล่องอันเนี้ยน่ารักอะอิงฟ้าดูเหมือน เหมือนมันเป็นตัวกำมะหยี่อะ
อันนี้มีแต่ชินจังค่ะ
มันเป็นตัวอะไรกำมะหยี่นี่ปะ นี่ไง
น่าจะใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่น่ารักอะ
ไม่ใช่ อันนั้นอะเป็น
นี่อยากได้ตัวกำมะหยี่คือกล่องไหนอะ
กำมะหยี่เหรอ
แต่ถ้าเปิดไม่ได้ชินจังอะ
เออ
<laughs> มันเป็นโมเดลอะใช่ไหม เป็นแบบโมเดล แล้วมีสตีทสตีทก็จุ่มตัวตัวนี้ดิ อิงดูตัวนี้ดิ
หน้าเป็นอย่าง
มันคือตัวแบบเนี้ย ตัวอาหารเหรอ
แม่ทำดีแล้วไป
<laughs> ทำอะไรอะแม่ <laughs> ทำอะไรอะ คนเยอะอิงบอกคนเยอะ ตีกันแล้ว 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 ป้าป้าหันมาขำ ป้าหันมาขำอ่ะ
แม่ตีพ่อแล้ว
เออเออเออ
เองหอมไหม
ก็
เอออืม
กินเยอะมากค่ะทุกคน
กินแบบน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ มีแต่ของน่ากิน
ถ้าถ้าวนไปกันนี้แล้วเดี๋ยวออกมา
โกโก้อาม่า
ชาชีส
ได้ค่ะชิมก่อนได้นะคะ ชิมได้ค่ะพี่ชิมได้นะคะชิมได้ค่ะ
คนเยอะมาก
แวะก่อนได้ชิมก่อนได้ค่ะ
เอาเอาส้ม ชอบส้มนี้ เอาหนึ่งกล่อง
กล่อง
เค้กที่อิงฟ้าอยากกิน เค้กอันนี้มา มันคือเค้กอะไรนะอิง
เช็คนิ่ม
อันนี้มันเป็นเค้กหน้า
เค้กแซนด์วิชเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้
ไม่มีอะไรแล้ว
นั่น
น่าจะเป็นเค้กหน้านิ่ม
อ่าเค้กแรกนี่แล้วก็เป็นเค้กคล้ายๆเค้กแซนด์วิชสตรอเบอรี่ข้างบนเป็นนมโยเกิร์ต
เป็นเค้ก อะไรอ่ะ
ไปเดี๋ยว
อันไหนบอกซื้อกล่องเดียว
กล่องเดียว
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
กินคนเดียว
กินคนเดียวกล่องเดียวก๋วยเตี๋ยวอะไรมันคืออะไรนะเส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็ก
สรุปว่าร้านไอ้นั่นไม่ไปแล้วป้าแดง
ไป ไปจ้ากำลังไปตอนนี้ ต่อไปก็จะเดินทางไปร้านป้าแดงนะคะ ตอนนี้หิวข้าวแล้วนะคะ ต้องไปร้านป้าแดงค่ะทุกคน หิวข้าวแต่คือของเต็มเลยดูดิไม่ได้ของกินทั้งนั้นเลย
ของกินเต็มเลย
ของกินเต็มเลยแต่เราจะไปเพิ่มของกินตู้สติกเกอร์
ร้อยหกสิบบาท
หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อหนึ่งลูกมาย้อนวัยนะคะตู้สติกเกอร์
ย้อนวัย
อร่อยอิงฟ้า
รอพ่อว่าให้พ่อมาถ่ายด้วยไหม
เราเราปลาเข้ามาด้วยมันจะเบียด
เอาพี่จะถ่ายสองคนใช่ไหมเอาไปงั้นถ่ายสองคนกับพี่
อีเขาถ่ายคนเดียวเปล่าโป๊กอ่ะ
โอ้ย
กดมั่วโหมด อ่าดูกรอบภาพอันนี้ดีอันนี้เหรอภาพนี้เริ่มแล้วนะ
พี่พี่พี่ไอเลือกเลย อ่ะพี่ไอช่วยดู
ได้สี่รูปลง
จ้า
แบบนี้นะ
อย่าอย่า
อ่าเริ่มถ่ายภาพ กดแรงๆกดแรงๆนี่
แบบรักกันหน่อยดี
กด
อ่าอีกกดแตะแตะ กำลังอัปโหลดภาพนะคะตอนนี้เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะคะว่ารูปภาพจะเป็นแบบไหนนะคะ มาแล้วค่ะยิบ ยิบไหนคะดู
ไม่ได้เลย
ไหนคะดูหน่อยใหญ่เพิ่งแตะ นี่นะคะ รูปภาพที่ได้มาจากตู้โฟโต้บาบามามาพาม
ชวบขึ้นมาบนรถหิวอีกแล้วค่ะ
ลองท้องด้วย ก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กร้านเลยนะแม่
เก็บไว้
ร้านเจแมน
ต่อไปเมนูส้มยูยูไอชอบส้มอันนี้มากคืออร่อยอ่ะรสแบบหวานมาก คือแบบละมุนอยากกลับไปซื้ออีกสักหลายๆกล่องกลับมาแช่ในตู้เย็นคือมันดีมากดูจากสีหน้าสิ เยี่ยม
ฝนฟ้าไม่ตกฝนฟ้าเป็นใจ ฟ้าสว่างเปิดทางให้แล้ว
ไม่เหลือ
เราอุตส่าห์มาเยือนบางแสน
ไม่เหลือ
<laughs> ฟ้าเปิดทางค่ะ
เมื่อกี้ก็หมดไปแล้วมีตังค์เดินอีกเหรอเย็นเนี้ย
มี
แล้วคนเล็กอะมีเหรอ
กินแล้วก็อิ่มมาขอพักสายตาสักครู่นะ
โบวันเกิดแล้วสิ
เอ้าพักแป๊บเดียวถึงแล้ว ป้าแดงลาบอุบลค่ะ
เขาบอกว่าเป็นลาบ ที่ใหญ่ที่สุดในบางแสนนี่ก็มีทำมะลิด้วย
แล้วก็มาอยู่กันที่ร้าน
ป้าแดงลาบอุบลห้าค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเลยค่ะ
อุ้ยมาได้ไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มาได้ไงพี่อิง
สวัสดีค่ะ
ไปไหนมา
มามา อาป๊ากินรีวิวหอยให้ดูหน่อยเร็วเดี๋ยวป๊าจะรีวิวให้ดูนะคะ
เขาถนัดกินหอย
เมื่อกี้เลิกลักเมื่อกี้เลิกลัก
เลิกลากเหรอ
ทำหน้าเลย
เป็นไงบ้างคะ อีกแล้ว
ขอบ
นี่นั่งกินวิวศาลาริมถนน ศาลาพักใจ เดี๋ยวขออนุญาตไป กินก่อนนะคะทุกคนไงอิงฟ้า กินอะไร
ฟ้ารีวิวอะไรไก่
ไก่
ไก่ ไก่ทุกร้านค่ะสำหรับอิงฟ้าก็คือไก่ทอดทุกร้านค่ะทุกคน ต่อด้วยน้ำแข็งใสของหวานหนึ่งกลุ่ม
อิงแม่หาลูกชิ้นไม่เจอเลย นั่งอยู่ตั้งสามชั่วโมงเขาจะว่าหรอ ทำอะไรอ่ะ หาอะไรกินเหรอ
ลูกชิด ต่อไปลอดช่องค่ะ ลอดช่องวัดเจดนี่นี่นี่
เย็นฟันมาก
หนูกินอะไรอ่ะ
อยากเล่นมั้งอ่ะ ไปจ้า <laughs> กระโดดสูงๆวันนี้ค่ะ สูงอีกค่ะ สูง สูงอีก สูงกว่านี้ สูงกว่านี้
ตีลังกาดิ
ม้วนหน้าม้วนหลัง <laughs> อดใจไม่ไหวค่ะ เราจะไปกระโดดกันกับฟ้ากันดีกว่า ไปค่ะ น้องกระโดดตีลังกาไปด้วย กระโดดตีลังกา ไปกระโดดหน้าขาหนึ่งหนึ่งสองไปด้วย เท่มาก ทำไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
รถบ้าแดงลากอุบลฮะ
เกียร์มันอยู่ที่นี่นะ
ป้าขับซิ่งซิ่ง ซิ่งกว่านี้หมอบหมอบป้าหมอบหมอบ หมอบ
ว่าแล้ว
ใครบอกว่าเกียร์อยู่ไหน เอ้า
หมอบขับไปบอก
ดูดูรถถังรถถังด้วยถังสีดำ
อ่า
พนักงานขับรถ
พนักงานขับรถส่งของค่ะ
ร้านอะไรคะ
ร้านอะไรคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ตลาดปากอินแล้วค่ะ
มีแรงจะเดินแล้วเนี่ย
อิ่มมาก เดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อ
จะอ้วกจะอ้วกเลยเนี่ยออกปาก
อย่าบอกว่าอิ่มอีกนะ เดี๋ยวป้าบอกว่าอิ่มอีก
ไม่เขาพูดมันจะอ้วกเขาไม่ว่าอิ่มแล้ว
พูดว่าจะอ้วกแทน
จะออกปากแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ ไปหาอะไรกินต่อ
โอ้ย
กินต่อ
แน่นจนหายใจไม่ได้แล้ว
เวอร์มากแหม
จริงอึดอัดท้องแบบ
เวอร์มาก
ในตลาดที่แบบคนเยอะมาก
เอาเสียดีจ้า
มีเขียวก็ชมพูไง
ลายไหนสวย
ชอบตัวไหนจ๊ะ
ทั้งสอง
สีฟ้าก็ได้ ไม่ชอบคิตตี้ อะไรอีก เอาถุงไหน ลายไหน
มันมันมีแค่อันเดียว
ซีมีอะไรบ้าง อันแรก
กล่อง
อันแรกกล่องอันนี้ที่เราดู
โกชูโกะ
แล้วก็
ก็จากโกชูโกะแล้วก็ฮังเกียวโดง
กระเป๋า เป็นกระเป๋า
กระเป๋าฮังเกียวโดง
โอเค เมนูมื้อดึก ใช่ไหมนะคะ ตอนเช้านะเราจะกินหมี่คลุกค่ะ ทุกคนจำไว้นะคะ เราจะกินจริงหรือเปล่า
ถ้าไปแช่อยู่ในตู้เย็นจะทุบให้
แช่เดี๋ยวตู้เย็นรับจบ ดูสองคนนี้สิ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มาจากที่ไหนคะเนี่ย เด็กที่ไหนคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะน้อง
เอิม
แต่วัดใหญ่
<laughs> น้องจำบ้านไม่ได้นะคะ
มาจาก
น้องหลงทางค่ะ ตอนนี้กำลังมาจัดประกาศตามหาอยู่นะคะ น้องเด็กหลงทาง
แล้วก็คนแก่คนนี้
แล้วก็คนเก่งคนหนึ่งหลงทางพัดภาค สองคนนี้พัดภาค <laughs> นี่มีคนมารับกลับแล้ว <laughs> ตามหารองเท้า
ถ้าเป็นแบบแบบเดิมมันจะเรียบเอาไม่ใช่สี
เราไม่ใส่จระเข้อะค่ะ
ไม่ยอม
น้องลองตอบเบอร์นี้ดิ
สามสาม ยกขาขึ้นยกกางเกงขึ้น
ได้ กำไรข้อมือมาค่ะ ยกเว้นอิงฟ้าค่ะ เพราะว่าอิงฟ้าไม่ยอมซื้อนะคะ อิงฟ้าไม่ยอมซื้อเลยไม่ได้กำไร แม่ดูแม่ชูมือขึ้นมา
เราใส่แดง ใส่แดงค่ะ
ใส่แดงใส่แดง
ใส่แดงคือ
ใส่แดงคือแบบไรเราก็ซื้ออันนี้มาเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมอิงฟ้า
ใช
มี่แก้วน้ำชินจังด้วยนี่ แล้วก็มีที่คาดผมสนุปปี้ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ของอิงฟ้า เป็นอะไรไม่รู้ เป็น
เป็นแก้วน้ำ
เป็นแก้วน้ำหนึ่งอัน
โอซุโกะเป็นของเล่นแล้วก็ เอิมเป็นอะไรก็ไม่รู้ชิคาว่า
เป็นอะไรไม่รู้จะซื้อไว้ก่อนใช่ไหม
เป็นเหมือนที่ใส่ของ
จบปุ้ง ปุ้งปิงปุ้งปิง
แล้วก็เป็นไอติมแล้วเปิดเปิดออกมามันจะเป็นแบบมีไฟ ไม่รู้ต้องใส่
เฮ้อ
น่าจะต้องใส่ถ่านด้วย
ปัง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  มาแล้วจ้า ตลาดปลาบางแสนจ้า
ป้าไปนั่งรอก่อน
สรุปก็มานั่งงงมาก แล้วบอกจะไม่นั่งกินอะไรไงงงมาก ไปแล้วค่ะ
นั่งเปล่ายังไปนั่งกับป้าก่อนเปล่า
ไปจองโตแล้วค่ะ ส่งแล้วคือมานั่งกินเหมือนเดิม
บอกบอก บอกให้ป้านั่งรอก่อนความอิ่มไม่มีในโลก
เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินเหมือนเดิม
ป้านั่งรอไปก่อน
มากับร้านเดิมๆ
กินอะไรองุ่นเหรอ
มาร้านเดิม
ใช่กินเหมือนเดิม
และที่เดิม
แบบไหนแล้วเหมือนเดิมอ่ะ
องุ่นเขียวอะไร
มาค่ะ หาอะไรกินต่อไปจ้า น้ำไหมจ๊ะ น้ำอีกไหมจ๊ะ ตั้งใจว่าจะหากินอะไรแบบที่ใหม่ๆ เดี๋ยวดูซิใหม่ๆ ใหม่ๆเท่ากับเหมือนเดิม
ไม่มี มันปิดกันหมดแล้วพี่เสก
ใหม่ๆเท่ากับกินเหมือนเดิมค่ะ ฝนจะตกแล้ว ตอนนี้ได้นี่มา
ด้วยกัน
ข้าวไข่ข้นหน้ากุ้ง ตอนนี้กำลังจะไปสั่งโกโก้ ฟ้า
อยากเอาวิปครีมกรอกใส่ปาก
ก็บอกพี่เขาว่าไม่ต้องใส่แก้วค่ะใส่ปาก
ไปเองไปอ้าปาก
หลอดอุ้มได้ป่ะเนี่ย
กินแบบมุมมาอีกรอบนึง อีกรอบนึง น่าจะล่วงดูตรงวับดูอีกนี่
เอาก่อน
อีกนี่ อิง
อร่อย ครีมหวาน
ดูนั่น เร็วค่ะมาละลายมาละลาย จัดการวิปครีมเลยพี่รอดูโกโก้อยู่ จัดการเลย
มา
หมดแก้วเลยแม่ แม่หมดเลย
อันนี้พระ
หล่อมากค่ะคนนี้หล่อมาก
อันนี้นั่งเป็นพระเอก เอ็ม วี อยู่
นี่หล่อมากเป็นพระเอก เอ็ม วี เหรอ
ปากทำไมห้อย
เหมือนป๊อปสยามเลยอ่ะ
ปากทำไมห้อยอย่างงี้
เออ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  ถ่าย เอ็ม วี ค่ะ ไปเมนู ข้าวไข่ข้นหน้ากุ้งค่ะยั่วๆ
แม่หมุน
ไม่ยากเลยนะฮะ
ไม่เห็นอะไรเลย ความอิ่มเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
ไม่ยากเลยไม่รู้จะผิดอะไร <laughs>
จ๊ะ
เป็นถังหู
อ่าเท
กัดยากมาก
เอาลองไว้เดี๋ยวนี้ลองไว้ ว้าแล้วขนาดที่เอาลองไว้นะเนี่ย กุ้งก็มา นี่ก็อิ่มอุ้ยดูดผมอีกแล้วตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันค่ะ
ดูดผม
ไปกันต่อ สวีทหรอสวีทหรอ สวีทวิดวิว สวีทวิดวิวค่ะ นะคะตอนนี้ก็กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมากินสตรอเบอรี่แซนด์วิชค่ะ
มา
นี่ค่ะสตรอเบอรี่แบบแน่นๆเลย
อืมสตรอเบอรี่ เยอะมากข้างๆก็มีข้างหน้าก็มีหนึ่งอัน เป็น
ข้างบนเป็น
วิคคีนี่
ไม่น่าจะเป็น
วิปครีมนมสดที่เขาพูดอ่ะ
เออเออเออข้างบนคือวิคคี
เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อน
อ่ะเดี๋ยวลอง อ่ะเริ่มเล
เดี๋ยวลองกินข้างบนก่อน
ย
ก็เป็นวิปครีม ก็เหมือน
นมเหรอ นมหรือโยเกิร์ตโยเกิร์ต
อืม
<laughs> โยเกิร์ต
ได้
ไม่ใช่โยเกิร์ตนมสด
ก็เหมือนวิปครีมอ่ะพี่ลองกินดู
อ่ะอ่ะอ่ะกินขนมปัง
เดี๋ยวต้อง
อยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ
ต้องอยู่ข้างล่างมัน
ไม่ถึง
ลองเนื้อขนมปังแบบยอง
มันเน้นไอ้
สตรอเบอรี่ขึ้นมาดิ
ครีมข้างบน
ไม่น้องก็เจาะสตรอเบอรี่นี้ขึ้นมาก่อนลูกเนี่ย
มองไม่เห็น
เอาวางที่พื้นก็ได้
อืม
โอ้ย ลูกใหญ่เลยค่ะ
อร่อย
เปรี้ยวปะสตรอเบอรี่อ่ะ
อืมกรอบอือหือ
เหรอ
แต่มันกินคู่กันมันน่าจะเลิศ
อือ
มันเปรี้ยวเหรอ
อร่อย สตรอเบอรี่เปรี้ยว
สตรอเบอรี่ไม่หวานไง
อืม ปกติกินแล้วจะหวาน
ขนมปังล่ะจะไปถึงคิวขนมปัง
อืม
อืมอืม
<laughs>
อืม ตัวปวดมาแล้วนั่นเปิดแล้วเปิดขาโป่งแล้ว
ขนมปังก็ อันนี้ก็เป็นเนื้อขนมปังปกติ
มานิลาเหรอ
อร่อย ก็ใช่
โป้ง
<laughs> กินแล้วโป่งกินดิลูกนี่ที่มือน้องนี่
นี่อ้วน
อ้วน
จะกินแต่ก็ไม่รู้
โป้ง
นี่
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 นี่ ลูกโป่ง
นี่ไปกินนี่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงมือนี่
นี่ ที่มือ
นี่ที่มือตัวเองเนี่ยที่มือตัวเองนี่ หาที่มือตัวเองไม่เจออีก
งง
อ้วน
งงหมางงสรุปสกปรกเบอะอยู่นั่นนะ ลองชิมไอจะลองกินสตรอเบอรี่ทั้งลูก
โห
พร้อมกับนมขนมปัง
คำใหญ่มากเลยนะ
อย่าให้หกนะขนมปังอ่ะ
แบบนี้
คำใหญ่มาก
ไม่มีนี่เลยวิครีมอ่ะ
อ่าวิปครีมเพราะผมไม่ค่อยชอบกินวิปครีม
ไม่มันก็ต้องกินรวมกันสามอย่าง
นี่ ดูไส้ นะ
นี่ อร่อยไหม
ดีอืมแล้วไม่เปรี้ยว แต่ก็ดีชอบกินขนมปังอ่ะ
ถ้าจะไม่เปรี้ยว
ที่จริงสตรอเบอรี่มันน่าจะไม่เปรี้ยว
อร่อย ไม่ มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดที่ที่กินไม่ได้ มันก็กินรวมๆกันมันก็นัว
เออพี่ต้องกินรวมกันกับ
ๆถ้า
อืมก็อาจจะใช่เมื่อ
ขนมปังกับวิปครีมไง
รวมกันมันจะนัวแต่ถ้ากินมันกินกัดเคี้ยวอย่างเดียวมันก็เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
กี้หนูกิน อืม